ปัจจุบันนะคะดอกเบี้ยในบ้านเราอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วในช่วงบ่ายนี้ก็จะมีการประชุมของกนง.ค่ะซึ่งภาพรวมนะคะโดยถึงมุมมองนักเศรษฐศาสตร์ของหลายสาขาแล้วก็นักวิเคราะห์ประเมินกันไว้ว่ามีโอกาสสูงนะคะที่ในช่วงบ่ายนี้จะลดดอกเบี้ยอีกในระดับ ยี่สิบห้า basis point นะคะซึ่งภาพรวมจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงความคิดเห็นหลังจากที่สภาพัฒน์ได้มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจไปในช่วงไตรมาสที่หนึ่งออกมาก็ถือว่าเป็นในโทนขาลงด้วยนะคะภาพรวมเหล่านี้จะส่งผลยังไงต่อทิศทางของเศรษฐกิจรวมถึงในแง่ของบรรยากาศการลงทุนในช่วงบ่ายอันนี้กันบ้างช่วงนี้จะร่วมพูดคุยกันกับดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะดร.ปิยศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเมย์ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
ค่ะหลายค่ายนะคะมองว่าในบ่ายนี้คาดหวังเหลือเกินค่ะว่าที่ประชุมกนง.จะลดดอกเบี้ยอีก ยี่สิบห้า basis point มุมมองของไทยพาณิชย์มองยังไงบ้างคะ
ครับทางเรานะฮะก็มองว่ามีสิทธิ์ที่จะลงได้นะครับค่อนข้างมากนะครับผมหลักๆจากสองปัจสองปัจจัยด้วยกันก็คือปัจจัยด้านเศรษฐกิจกับปัจจัยด้านเรื่องของ ทิศทางตลาดการเงินนะครับผมปัจจัยด้านเศรษฐกิจเนี่ยเห็นได้ชัดจากเรื่องของเศรษฐกิจที่มีแนวโน้ม ชะลอลงมากจากวิกฤตโควิดนะครับผมแล้วก็ ผนวกกับเรื่องของงบประมาณที่ล่าช้าในตอนต้นปีนะครับผมแล้วก็ภัยแล้งนะหลักๆก็เลยทำให้ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวลงค่อนข้างเยอะนะฮะก็ลบ หนึ่งจุดแปด นะครับผมถึงแม้ว่าจะยังน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์หลายหลายฝ่ายคาดไว้นะครับผมแต่ว่า ก็ถ้ามองในแง่ของเทียบกับไตรมาสแล้วเนี่ยมันมันลงสองไตรมาสติดนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นตาม คำนิยามของเศรษฐกิจถดถอยนะครับก็คือเข้าสู่เศรษฐกิจถดถอยแล้ว แล้วถ้ามองในเรื่องของเงินเฟ้อเงินเฟ้อก็ต่ำมากนะครับผมก็เป็นเงินฝืดก็ว่าได้แล้วเพราะติดลบลบสามนะครับผมซึ่งภาพนี้มันก็บ่งชี้ว่าในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ยเอ่อก็มีรูมในการเอ่อที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยจะช่วยลดดอกเบี้ยให้นะครับผมเพื่อช่วยผ่อนคลายเรื่องของนโยบายการเงินเพิ่มเติม ในส่วนของตลาดการเงินเนี่ยเราเห็นทรายชัดเจนนะครับผมเรื่องของเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาลงทุนในเรื่องของตลาดพันธบัตรที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะฮะจนทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยต่ำกว่าดอกเบี้ยนโยบายจนถึงสี่ปีเนี่ยต่ำมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ แล้วนะฮะก็ต่ำกว่าดอกเบี้ยนโยบายที่
ค่ะ
ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยมันบ่งชี้ว่า ตลาดการเงิน มองว่าแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยก็เลยเข้ามาในเรื่องของการเก็งกำไรในตลาดพันธบัตรก่อน นะครับผมแล้วก็ถ้าดูในเรื่องของเม็ดเงินที่ไหลเข้าจนจะทำให้บาทแข็งค่าขึ้นก็เห็นเห็นทิศทางบาทที่แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องจาก สามสิบสองจุดเก้า สามสิบสาม ในแถวนั้นตอนตอนประมาณเดือนมีนาเนี่ยวิ่งขึ้นมาจนถึงตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดแปด แล้วนะครับผมก็วิ่งแข็งขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดทอนการความน่าสนใจในการที่จะเข้ามาลงทุนในในของไทยได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นภาพรวมๆเนี่ยก็เลยเชื่อว่าแบงก์ชาติน่าจะลดดอกเบี้ยในบ่ายนี้เพื่อช่วยในเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจแล้วก็เป็นการตอบสนองต่อตลาดการเงินครับผม
ค่ะ เดือนมีนาคมก็ถือว่ามีประชุมพิเศษแล้วก็ลดไปในรอบนั้นก็คือ ยี่สิบห้า basis point คือผลจากการลดดอกเบี้ยอย่างเร่งด่วนในช่วงเดือนมีนาคมมันมี feedback อะไรหรือว่ามี impact อะไรต่อเศรษฐกิจในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาบ้างคะ
ก็ตอนนั้นลดดอกเบี้ยไปแล้วก็หลักๆก็คือไปขอร้องไปไม่ไม่ใช่ขอร้องนะฮะก็ไปขอความร่วมมือให้กับทางแบงก์พาณิชย์ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายการเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการยืด ตัว หนี้ด้วยนะฮะในสินเชื่อต่างๆอะไรต่ออะไรซึ่งภาพโดยรวมก็เลยทำให้ในเรื่องของการปล่อยกู้ออกมาในช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันก็คือตลาดการเงินของไทยตอนช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างตึงตัวมากนะครับผม พวก commercial paper พวกหุ้นกู้ต่างๆอะไรเนี่ยไม่สามารถระดมได้เลยฉะนั้นก็เลย ธุรกิจก็เลยระดมผ่านในเรื่องของแบงก์พาณิชย์เนี่ยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งดอกเบี้ยที่ลดก็ช่วยด้วยนะครับผม ฉะนั้น ในคราวนี้เนี่ยถ้าการลดอย่างต่อเนื่องช่วยช่วยแรงหนึ่งมันก็จะช่วยลดทอนในในเรื่องของการที่ความตึงตัวตลาดการเงินต่อเนื่องแล้วก็เรื่องของค่าเงินที่ทำให้ค่าเงินเนี่ยไม่แข็งค่าขึ้นมากอีกทางหนึ่งด้วยครับผมฉะนั้นเราก็เลยเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยช่วยในระดับหนึ่งแล้วก็การที่ลดดอกเบี้ยตอนตอนนี้ก็น่าจะช่วยได้อีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบงก์ชาติในช่วงที่ผ่านมาก็มีการ ลดไอตัวเงินจาก ที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยส่งให้กับทาง เอฟ ไอ ดี เอฟ ลงนะครับจาก ศูนย์ ประมาณ ศูนย์จุดสี่แปด เนี่ยลดลงเหลือ ศูนย์จุดสองสาม แถวนี้นะครับผมซึ่งการลดเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้รู้คอสหรือต้นทุนของแบงก์พาณิชย์ก็ลดลงนะครับผมแล้วก็เป็นสัญญาณว่าทำให้แบงก์ชาติเนี่ยสามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้ครับผม
ค่ะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์อยู่แล้วนะคะ ถ้าบ่ายนี้ออกมาลดอีก ยี่สิบห้า basis point ก็จะเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับนี้เองพอที่จะประคับประคองเศรษฐกิจรวมถึงในแง่ของภาคส่วนต่างๆได้มากน้อยขนาดไหนคะ
มันก็เป็นในเชิงสัญลักษณ์ในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังไงก็คงต้องค่อนข้างแย่อย่างที่เราทราบกันนะครับผมก็
ค่ะ
ทั้งปีนี้หลายฝ่ายก็มองว่าน่าจะอยู่แถวๆลบห้าลบหกนะครับผมทางตัวสภาพัฒน์ก็มองลบหก ถึงลบห้าถึงลบหกนะครับผมก็คือค่ากลางลบห้าจุดห้าของเรานี้ให้ลบสี่ถึงลบประมาณลบแปดนะฮะลบเจ็ดจุดแปดแถวๆนั้นนะค่ากลางก็อยู่แถวๆใกล้ๆลบหกเหมือนกัน นะครับผมหลักๆก็ ภาพที่เศรษฐกิจที่ชะลอลงมากเนี่ยการลดดอกเบี้ยมันก็ช่วยได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมแต่ว่า ผมมองอย่างนี้ครับว่าถ้าเผื่อการที่ทำนโยบายการเงินอย่างผ่อนคลายทั้งลดดอกเบี้ยการกดไอตัวพันธบัตรเนี่ยผลตอบแทนพันธบัตรให้มันลดลงนะครับผมมันก็ทำให้ต้นทุนทางการเงินของทางภาคเอกชนภาครัฐเนี่ยน้อยลงนะครับผมก็ทำให้ ไม่ไม่เป็นภาระมากในช่วงนี้นะครับผมรวมถึงค่าเงินบาทที่อ่อนเนี่ยแปลงเป็นเงินเรื่องของการส่งออกแปลงเป็นเงินบาทเนี่ยนะฮะก็จะช่วยให้มีมีรายได้มากขึ้นนะฮะบาทอ่อนลงบาทหนึ่งเงินรายได้ก็เข้ามา สองหมื่น ล้านนะฮะกลมๆก็ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังแย่อยู่อย่างนี้นะครับผมฉะนั้นผมก็ก็หวังเหลือเกินว่าว่าแบงก์ชาติน่าจะลดดอกเบี้ยในในคราวนี้ครับ
ค่ะ ดูจากตัวเลขเศรษฐกิจจากสภาพัฒน์ในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาตัวเลขคาดการณ์ของทั้งปีนี้น่าเป็นห่วงมากนะคะ ทุก sector นี้อยู่ในแดนลบหมดเลยนะคะ ที่ประเมินการเอาไว้อะค่ะ มองว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะมีโอกาสปรับลงอีกไหมคะ ในช่วงที่เหลือของปี
มองว่ามีโอกาสครับผมก็ เราเชื่อว่าปีนี้คงลดเหลือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมก็เท่ากับตัว เงิน เอฟ ไอ ดี เอฟ นะฮะก็ ของเขานะครับผมที่ที่แบงก์พาณิชย์ส่งส่งมอบให้กับทางทางกองทุนเนี่ยนะฮะเราเราเชื่อว่าลงได้สาเหตุหลักๆเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะชะลอลงมากในไตรมาสที่สองแล้วถ้า เรื่องของการที่เกิด second wave ขึ้นมานะครับซึ่งซึ่งเราหวังว่าคงไม่เกิดนะฮะแต่เกิดถ้าเผื่อมีการติดเชื้อขึ้นมารอบสองเนี่ย ประเทศไทยอาจจะต้องปิดเมืองอีกนะครับผมซึ่งตรงนั้นก็จะทำให้ไตรมาสที่สามก็จะแย่ลงตามนะครับผมก็ ฉะนั้นรูมในการลดดอกเบี้ยเนี่ยมีค่อนข้างมากในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามอีกทีหนึ่งด้วยครับผมฉะนั้นเราเชื่อว่า ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยน่าจะเป็นไปได้อีกส่วนหนึ่งที่เราเชื่อว่าน่าจะเป็นไปได้ก็คือเรื่องของการทำ คิว อี นะครับผมในปีนี้จะมีการออกพันธบัตรของรัฐบาลนะฮะหกแสนล้านนะครับเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาชดเชยการขาดดุลงบประมาณที่ทำเพื่อ ลดทอนใน ในการทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมซึ่ง การที่ถ้ารัฐถ้าแบงก์ชาติไม่เข้าช่วยตรงนี้นะครับต้นทุนทางการเงินก็จะเด้งขึ้นมากเพราะว่าพันธบัตรที่ออกมาเยอะเนี่ยก็จะทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยเด้งขึ้น ทางตรงหรือทางอ้อมนะครับเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ในปีนี้ครับผม
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ตลาดค่อนข้างจะพิจารณาในแต่ละครั้งของการลดดอกเบี้ยก็คือจำนวนของการลดนะคะ ระหว่าง ยี่สิบห้า basis point กับ ห้าสิบ basis point น้ำหนักมันมีความแตกต่างกันยังไง คือถ้าลดฮวบ ห้าสิบ basis point นั้นหมายความว่าตลาดเองค่อนข้างที่จะกังวลนะคะว่าแปลว่าแบงก์ชาติเองก็ต้องเป็นห่วงเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจจริงๆ อยากให้มองเปรียบเทียบระหว่างตัว สอง ระดับนี้นะคะ
ครับก็ จริงอย่างที่คุณเมย์พูดเลยครับถ้าเปลี่ยนลงแรงก็ตลาดก็อาจจะกังวลได้นะครับผมเหมือนตอนที่เฟดลงพรวดพรวดเดียวแรงๆแต่ภาพในปัจจุบันเนี่ยมันก็สะท้อนแล้วว่าเฟดเนี่ยทำถูกต้องนะครับในการที่ลดดอกเบี้ยแรงๆเลยตอนนั้นเขาเขาลดมากกว่าห้าสิบอีกนะเขาลด ทีเดียวจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าลงถึง ศูนย์จุดสองห้า เลยนะครับผมก็ ก็ ลงค่อนข้างแรงนะครับผมก็เป็นตัวที่ช่วยในในช่วงต่อไปถึงแม้ช่วงแรกตลาดจะตกใจและทำให้หุ้นตกค่อนข้างมากก็ตามในกรณีของไทย นะฮะการที่ค่อยๆลงนะฮะมันก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ไม่ไม่แพนิคมากนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าตลาดเชื่อบางส่วนเนี่ยเชื่อแล้วว่า แบงก์ชาติคงลดมากกว่า ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า หมายถึงลงต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า แน่นอนนะครับผมในช่วงต่อไปฉะนั้นการลงทีเดียวเนี่ยมันก็ช่วยตรงที่ว่าถึงแม้ว่ามันจะทำให้ตลาดตกใจแต่มันก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยแบงก์ชาติลงช่วยทันทีแล้วหยุดเนี่ยสมมติถ้าลงแรงแล้วแล้วพูดว่าคงไม่ลดอีกในช่วงนี้ยกเว้นเศรษฐกิจแย่จริงๆเนี่ยนะฮะมันก็จะลดทอนกระแสการเก็งกำไรเข้าได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าตลาดจะเชื่อมั่นทันทีว่าโอเคว่านี่คือฟลอร์ของแบงก์ชาติแล้วนะครับผมอย่างน้อยก็ในช่วงนี้นะฮะฉะนั้น การลดทีเดียวห้าสิบบิปก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี นะการลดทีเดียวห้าสิบบิปก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีก็มีข้อดีของมันคือการที่โชว์ว่าเออแบงก์ชาติเข้าช่วยเหลือหนึ่งสองก็คือว่าเออนี่คือฟลอร์แล้วนะก็จะลดการเก็งกระแสเก็งกำไรในอนาคตได้ครับผม
ค่ะพอพูดถึงเรื่องฟลอร์ค่ะอยากจะให้ไปดูเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินของประเทศเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกก็คือสหรัฐค่ะมีสปีชออกมาว่าเขาก็มีความมั่นใจว่าไม่ได้อยากจะให้ดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ติดลบนะคะรวมไปถึงไปกระตุ้นในภาคของการคลังมากกว่ามองความเห็นนี้อย่างไรรวมไปถึงถ้ามองกลับมาในประเทศเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะที่ที่สภาพรวมไปถึงสถานการณ์ของ ด้านของการดำเนินนโยบายทางการเงินในบ้านเราจะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็ไม่ได้มีลักษณะคล้ายไปกับในประเทศต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับเรื่องของการทำดอกเบี้ยติดลบนะครับผมข้อเสียของมันนะฮะ ก็คือว่า เงินฝากที่แบงก์พาณิชย์เนี่ยต้องไปฝากไว้กับแบงก์ชาตินะฮะตามปกติเนี่ยพวก reserve requirement ที่ที่เราทราบกันนะครับไอตัว triple R ต่างๆเนี่ยที่ที่ไปฝากไว้เนี่ยนะฮะไอ้ reserve requirement เนี่ยถ้าเผื่อดอกเบี้ยติดลบเนี่ยแบงก์พาณิชย์จะต้องจ่ายเงินให้กับแบงก์ชาติด้วยเป็นค่าฝากเงินนะแทนที่จะได้ดอกเบี้ยฉะนั้นมันกลายเป็นต้นทุนของแบงก์พาณิชย์โดยไม่จำเป็นนะสิ่งนี้คือสิ่งที่แบงก์ แบงก์ชาติสหรัฐหรือเฟดเนี่ยกังวลนะครับผมก็เลยก็เลยไม่อยากที่จะลดดอกเบี้ยเป็นติดลบแล้วเขาก็มองว่าอย่างที่ในในยุโรปในญี่ปุ่นทำนโยบายนั้นแล้วเนี่ยแล้วก็แล้วก็ไม่ได้มีผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจเท่าไหร่ซึ่ง ถามว่าถูกไหมก็จริงอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่า เอ่อเหมือนอย่างคุณ เบนเบอร์นันเก้นะครับผมที่เป็นอดีตประธานเฟดเคยพูดไว้ก็บอกว่าอย่าเอ่อเราไม่ควรที่จะไป fix อะไรโดยที่ไม่จำเป็นเพราะว่าดีไม่ดีในที่สุดแล้วอาจจะต้องจำเป็นต้องใช้นโยบายนั้นก็เป็นได้นะครับผมอย่างแบงก์ชาติอังกฤษในที่สุดก็เริ่มมีการคุยกันมากขึ้นว่าจะทำดอกเบี้ยนโยบายติดลบนะครับผมซึ่งแม้มันไม่ดีเนี่ยแต่ข้อดีของมันก็คือถ้าดอกเบี้ยนโยบายติดลบไปใช่ไหมแล้ว yield curve มันเป็นเป็นเส้นชันขึ้นหน่อยเนี่ยดอกเบี้ยสิบปีมันก็จะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำมากซึ่งมันจะสะท้อนทำให้เรื่องของต้นทุนทางการเงินของภาครัฐและก็เอกชนโดยรวมเนี่ยไม่ได้แย่มากนะครับผมก็อยู่ในระดับใกล้เคียงศูนย์ซึ่งซึ่งไอ้แบบนี้เนี่ยทางนโยบายของ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำนโยบายแบบนี้กันก็คือดอกเบี้ยนโยบายติดลบแล้วก็ดอกเบี้ยสิบปีเนี่ยเป็นประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะมันก็ช่วยในเรื่องของการ relax ดอกเบี้ยในอนาคตได้ฉะนั้นโอกาสในการทำเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีในกรณีของเฟดแต่ว่าก็ตอนนี้เฟดเขาก็พยายามที่จะผลักดันผ่านในเรื่องของการทำ คิว อี มากกว่า ในส่วนของไทยเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยนโยบายติดลบนี่คงคงค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่า
ค่ะ
ของเรานี่ค่อนข้าง conservative กว่านิดนึงนะครับผมแต่ว่าการทำดอกเบี้ยนโยบายในระดับต่ำนะฮะรวมถึงการทำ คิว อี เนี่ยน่าจะเป็นอนาคตของการทำนโยบายการเงินของไทยในอนาคตครับผม
โอเคค่ะได้ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณข้อมูลจากดรปิยศักดิ์มากเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมุมมองจาก